สิพาไปเบิ่งหยังครับ ไปไปเร็วครับ อีพ่อคอย
เอาเอาซาวเสียงไปด้วยใส่ไปด้วย
เขาขึ้นบ้านไม่โน่นเสยโอ้ตาย
นะครับ นี่ครับพ่อชิตะ นะครับผม อ่าเจ๊หมูโอเคครับผมได้
พ่อปู่แล้วเนี่ยพ่อเจ็บ
นี่ครับพ่ออาชิตะ ชุมแพ เฝ้าบ้าน
เอาจนแปดนาทีเลยมั้ง
อืม
บอแล้วแล้วครับจะไปถามแล้วว่าบอยบอ
รับ
แต่ตัวนี้
สร้างประสบการณ์ใหม่ เติบนึงนี่ครับต้นนี่ขนาดนี้ เติบนึงนี้นะครับเฮ็ดได้
นี่แหละครับบ้านหอบฝันครับต้องฝันก่อน
ฝัน
ฝันก่อน
ต้องฝันก่อนจังสิสามารถอวยพรได้นะครับ เพราะฉะนั้นผู้ใดอยากอวยพรให้น้องต้องมารับผู้วาจิตา แล้วก็ฝัน
เข้าไปในฝัน
เข้าไปในฝัน
เป็นความรู้ใหม่ได้
ครับ
ขอบคุณหลาย
มันเป็นเคสครับบ้านหอบฝัน
เดี๋ยวยศจะเป็นเจ้านาย
แทบช็อก
ผมได้ผมได้สิบนาทีแล้วผมลงได้ป่ะเนี่ยมาถ่ายเอามือวัตถุคนนี้ โอ้คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ปังๆโอเค โอเคแปลว่าลงได้
ได้
กดไลค์กดแชร์
เสียแล้ว
เออสุดยอดครับ
ผู้ใด
คุณนอนแต่เช้าแล้ว
หลับลึกนะดิ ก็เป็นบานหัวกัน
นี่ครับพี่น้อง นี่ครับผม พ่ออาชิตะ พี่น้อง ครับพ่ออชิตะชุมแพนะครับผม อืม
ตู้ลำโพงทางไหนเนาะ ข้างล่างบ่
ครับพี่น้อง ดี โอ้ อืมบ่ได้ให้พ่อการใช้ไปจัดพุ่นเนาะ พี่น้อง นี่ครับผม
แล้วเมื่อคืนนอนไหน
ในรถ นอนในรถเลย ไม่ไหว หนาวโพด มาพี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศ ข้างบ้าน เนาะ โอ้ เอายินดี กับอีหลา ของเฮานะครับ อืม
ความเชื่อเนาะกินอิ่มกินเต็มเฮากะ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองไปทางหน้า บางเที่ยก็คิด บางเที่ยก็เฮาก็คิดบ่ถึงคือว่านั่นล่ะว่าผู้นั้นก็เฮ็ดทางพุ่นผู้นี้ก็เฮ็ดทางพุ่น ส่งกันไปนำแม่น นะกินข้าวกินน้ำเราก็จะนี่ก็อิ่มแล้วก็อุดมสมบูรณ์นะได้กิน
อืม ไปครับผม เบิ่งบรรยากาศทั่วไปครับ ท้ายท้ายกันเองนี่แหละพอละอีกคลิปนี่
พร้อมเท
นี่ครับโอ้
มากินข้าว
ครับครับผมอืม อันนี้บ่แม่น ผู้อื่นผู้ไกลเด้อพี่น้อง เจ โอ ทั้งนั้นเลยนี่ ยูทูบเบอร์ทั้งนั้นเลยครับนี่ บ้าน บ้านรวมยูยูทูบเบอร์
ศูนย์รวม
อยู่แม่น
เอาก่อนเดี๋ยวสิมีรถแห่อีกก่อน เลยเต้นหนารถแห่ไปจองมาเด้อบัดนี้
เพิ่นแห่บ่เพิ่นเพิ่นแห่ไปพู้นหรือจอดเล่นอยู่นี่
เขาเรียนนี่เนาะ
อืม
ไปใส่อีกบ้าน
บอสเอ่อแห่ผ้าป่าไหมหรือเพิ่นทอดไปแล้วเมื่อวานบ่นะ
ยังไม่ได้ทอดนะ
สวดมนต์เย็นซื่อๆ
น้ำหนักไหมคะ ป้าคำนี้ป่ะ
สิแม่นละมั้งบ่รู้คือกัน
เจ็ดสามไม่มีจ้ามีเจ็ดหนึ่งอีกใบหนึ่ง
คือคือ ขึ้นบ้านใหม่แล้วก็อิหยังแล้วก็สิได้กลับนี่ล่ะ
ถอดบอ
อืมขึ้นบ้างไหม
ถอดบอปะติ
ฮะ
ถอดบอปะติ
<laughs>
เขาบอกเขาบอกไปหอดเขาเขาหาเราด้วย มาฝากไว้ก่อนเด้อกินข้าวก่อน
อืม นี่ครับส่วนสิได้แปดนาทีพักแล้วพักอีกผมก็ได้ลางเทื่อพักแล้วเวลาสิถ่ายจนลืมกด
ก็ลืมกดเมื่อวานนี่สามสี่รอบ
ก็ได้คลิปตอนพอตัวเดินมาทักทาย <laughs> ก็ถ่ายไว้อย่างดีพอจะมาจะมากดดูเอ้าไม่ไม่ได้กดถ่ายตั้งแต่โอ้ จะได้ดิ
ตายตาย
คลิปอื่นไหม
ตอนบอโจไปอยู่อัน อยู่อหย่างก็บนป้ายป้ายอ่อน จ้ะ
อืม
กดค่ะแต่บ่ได้ถ่าย ค้างไว้
มันมันจะมีเรากด stop ไปมันแบบเราไม่ได้กดต่อไง
ครับผม
คนหนึ่งแตกแตกล้านวิวพี่น้องเสียดาย สมุดสมุด
สมุดคนนึงก็ไปไกลแล้วสิ
อย่าไปเทียบกับคนอื่น มาเทียบกับผมก็พอแล้ว ช่องของผมนี่มีคนเบิ่งอยู่คลิปละร้อยกว่า
<laughs> นี่คลิป
ตั้งว่าว่าติ
เออ
ตั้งว่า
อายุร้อยกว่านี่มียี่สิบสิบกว่าก็ยังมีแต่มันลบ
แม่น
อืมถ่ายถ่ายวิดีโอไว้เปล่า
ลางคลิปก็ ถ่ายไว้นี่
อ่า
ถ่ายครบแปดนาทีไหม
เจ้าเอ้ยไปเพ้อแบบว่านินท่าเจ้าของช่องเด้อ
เออเอา
ข้าวพี่
เมื่อวานนี่หลายรอบอีหลีเด้หลายคนพร้อมเป็นเด้เมื่อวานนี่
ครับผม แม่น
หลายคนเป็นไหมพัก
ฟ้าว
พักอันอันนี้หน้าจอไว้
ครับ
หอดเวลาสำคัญพักกันเรื่องกด
นั่นแหล้ว
หลายคนเดี๋ยวบ่แม่นเป็นแต่เฮาผู้เดียวเด้อบัด
ครับพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าว่ากันใหม่ให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับ